ยกที่หนึ่ง
แทงเลยแทงเลยแทงแล้วแทงเข้าไป กดเลยปุ๊บ ออกมาแล้วแทง เทียบเทียบเทียบเอาเออยันเลยไม่ถอยได้ไม่ถอยไม่ถอดจับได้ไม่ถอด ฟังให้ทันฟังให้โต้ทัน แทงซ้ายเตะขวาไปแทงมาจะเตะ เน้นเน้นเลยแทงเน้น แทงเอาแทงเอา ฟังไว้ แทงไปเลย ฟันลงมาฟันลงมา ดันเลยดันเลยแทงเลยฟันเลย ฟันเลยแทงเลยแทงเลย แทงเอาแทงสู้เลย แทง ขี้คอเลยขี้คอ
หมดยกครับหมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปนะครับซุปเปอร์บอลราชานนท์พบกับมุสลิมน้อยสักวารุณนะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมพร้อมไปด้วยนะครับ นี่ทีมงานคุณเอ็มนะครับคุณเอ็มแก้วสำลิดบอกว่า วันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมเดือนหน้าเดินทางมาชกแน่นอนนะครับระหว่างนาคาแก้วสำลิดนะครับจะพบกับบางพลีน้อยเก้าหกปีนังนะครับ แล้วก็ผ่านจอตู้จอทีวีมาแล้วนะครับไทยไฟนะครับระหว่างเพชรผลิตกอสิริพงศ์จะพบกับฤทธิ์แก้วสำลิดนะครับ แล้วก็มีทางด้านอาจารย์ชัยกอกงเกลียวพบกับฤทธิ์ชัยพลทานสมบูรณ์นะครับนี่เป็นรายการพิเศษวันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมเดือนหน้า โดยทางด้านคุณอำนวยเกียรติดอนเมืองเทใจนะครับมอบหมายทางด้าน เซนฟันรังสิตเอ็มแก้วสำลิดมากบคู่มวยนะครับฝากแฟนมวยด้วยนะครับชมฟรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รับการยืนยันจากเอ็มนี่ทายาทของศรีเมืองบอกว่า นาคาแก้วสำลิดจะมาพบกับบางพลีน้อยเก้าสิบหกปีนังนะครับค่าตัวทั้งคู่นี่ก็เรียกว่าเฉียดเสียดแสนนะครับแต่ว่ามาชกที่นี่ สนามมวยหรือว่าเวทีมวยเกียรติดอนเมืองครับพุธที่เจ็ดพฤษภาคมเดือนหน้า ยกที่สองครับยกที่สอง พี่เลี้ยงหลงขอไปหมดยกที่สองครับหมดยกที่สอง กับแฟนมวยนะครับช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับ วันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมเดือนหน้าชมศึกเกียรติเมืองชนเป็นรายการพิเศษนะครับ แต่ว่ายืนยันว่ามวยระหว่างนาคาแก้วสำริดจะพบกับบางพลีน้อยต้อยพอปีนังนี่มาแน่นอนครับ ได้รับการยืนยันจากเอ็มแก้วสำริดนะครับ พี่เลี้ยงหลงครับชมยกที่สาม